สวัสดีครับ ช่วงนี้เดินทางพอสมควร เดินทางที่ว่าเป็นการเดินทางภายในประเทศ วันนี้ไป อัชมาน วันก่อนไปดูไบ วันพรุ่งนี้ไปชาจา และวันถัดไปก็จะไปดูไบ ที่ว่ามานี้คือไปเช้า กลับเที่ยงหรือไปเช้าเย็นกลับ ขึ้นอยู่กับ โปรแกรมนะครับ เป็นการออกไป พบปะ ตามที่ได้ นัดหมายกันไว้ก่อนล่วงหน้า วันนี้ไป อัชมานเนี่ยขับรถนะครับจากอาบูดาบี ผ่านดูไบ ผ่านชาจาแล้วก็เป็นอัชมานนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆไป ได้ตามนัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยกลับมาทานข้าวที่บ้านนิดหน่อย แล้วก็ บ่ายมีประชุม หารือกับ รัฐมนตรี แรงงานของ UAE เรากำลัง หาวิธีนะครับในการที่จะ ทำให้ทั้งสองฝ่าย มีการค้าการลงทุนเพิ่มขึ้น แล้ว ก็จะมีการจ้างแรงงานไทยเพิ่มขึ้นใน UAE เพราะว่าทาง UAE ต้องการที่จะ diversify คือ ให้มี แรงงาน จากประเทศอื่นๆมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ตัวเลขของเรา คนไทยที่อยู่ใน UAE ตีซะว่า 10,000 คน อาจจะเป็น ตัวเลขที่ ผมคำนวณคร่าวๆ แต่เชื่อว่าประมาณนี้นะครับ หลายท่านที่เป็น VIP ที่นี่สอบถามผมเรื่องของ ชุมชนชาวไทยว่าเป็นยังไง ผมก็บอกว่า ดีดีเยี่ยม เพราะว่าผม มีกิจกรรม วันเสาร์ที่สถานทูตเนี่ยนะครับ เรียนภาษาไทย เรียนรำไทย fruit carving บางครั้งก็จะมี สมาคมแม่บ้านมาขอใช้สถานที่ในเรื่องของการเรียนภาษาจีน นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของ สวดมนต์ นะสำหรับคนพุทธ สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ผมก็ ทำอาหารมา เพื่อที่จะให้คนไทยมา ร่วมทานข้าวกัน ได้มีโอกาสพบปะกับผมนะครับ หลังจาก ที่คุยกันตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ยังมีโปรแกรมอีกว่า จะไปร่วมงานวันชาติ ช่วงนี้ก็มีงานเรื่อยๆนะครับ อากาศก็ ร้อน ร้อนอยู่พอสมควร ทราบว่าเดือนหน้า จะร้อนมากกว่านี้อีกครับ ทักทายมา ให้ได้ยินเสียงให้ได้ยิน ว่า กำลังทำอะไรนะฮะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ สวัสดีครับ